เอ้ยนี่ไง เฮ้ยกี่จุดเนี่ย โอ้ย โอ้เอาละวันนี้ผมคือวันนี้ฮะเราจะมาตี Wither กันนะครับผมซึ่งผมไม่เคยตี Wither มาก่อนเลยนะผมบอกไว้ก่อน อันนี้ผมบอกท่านผู้ชมแล้วผมไม่เคยตี Wither นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ จะกดกันเลยนะแป๊บนึงนะกันมันระเบิดใส่แป๊บนึงเดี๋ยวมันระเบิดใส่หน้ากูตกใจเฮีย อยู่ไหนอะ จะพูดตามตรงนะผมถนัดใช้ธนูมากกว่าว่ะโอ้ยไอเชี่ยโดนตัวเองไอ้สัส อ้าวมันใช้ธนูไม่ได้ไอ้เหี้ย ทำไมผมไม่ตีหัวใจดำวะ โอ้สู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยแป๊บนึงครับ เออ ก็สู้ชนะแล้วนะครับผมสำหรับ Wither นะ เย้ได้แล้ว ผมได้ของทำนี่แล้วทุกคน ของทำเวพไอ อ๋อจริงด้วยครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft Cobblemon นะครับผมโอ้ยหมวกผมมันแตกเพราะผมใส่ Unbreaking 1 Protection โอ้ย หมวกผู้น่าสงสาร ดูดิของผมมันใส่แค่นี้เองนะทุกคนนะแต่ผมขุดอะไรมาเพียบเลยตอนนี้ผมได้ Netherite มาแล้วครับผม Nether Star เดี๋ยวผมต้องไปค้าไว้นี่ Nether ก่อนที่ผมจะมาอัดนี่คือแบบฝนตกไอ้นี่ด้วยนะ ไฟดับเฉยเลยงงมาก ไม่รู้ไฟดับได้ไงนะ งง คือแบบอยู่ดีๆก็ไฟดับอ่ะเดี๋ยวต่อไปผมจะไปตีมังกรนะทุกคนนะคือตีทุกอย่างจังหวะเนี้ยคือแบบไม่สนแล้วอ่ะแป๊บนึงนะ ซึ่งเราควรจะเตรียมน้ำไปด้วยนะเดี๋ยวผมไปหาน้ำแถวนี้ก่อน เตรียมน้ำแล้วก็เก็บแร่ซะหน่อยนะฮะ เฮ้ยก่อนไอ้อีเจ้าของช่อง Welcome to day Welcome to the end ไปเลยเฮียแวว พวกคุณได้เข้าสู่ the end ได้เลยนะไอ้เฮียแหลกมากพี่ แหลกมากครับพี่ คุณพี่ชายมันแหลกจิเป็นนะพี่ คุณได้เข้าสู่ the end แล้ว แสดงความดีใจด้วย และแสดงความเสียใจในเวลาเดียวกัน Yeah boy <laughs> Hey boy ทุกคนผมควรจะต้องทำไงต่อนะ ผมเพิ่งเคยมา The End ครั้งแรกด้วยสิผมไม่รู้ต้องทำไงมั่งอะ แต่ที่รู้คือผมต้องหลบผมต้องระวัง Ender Dragon ใช่ไหม แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Ender Dragon มันอยู่ตรงไหนอะ นี่ โรยตัวลงมาอันนี้ที่ผมสามารถทำแบบลิฟต์น้ำได้นะผมเก่งอยู่ คือผมสามารถทำลิฟต์น้ำได้แบบตึงๆ เออ โอ้ โอ้โดนมังกรสอยเฮีย ไอ้มังกรเวสรอกูก่อนเถอะ เออ ผมควรที่จะ นี่ไงไป ลงล่างเรือปึ้ม โอเคไอ้สองรถเสาตรงนี้ผมเคลียร์แล้ว เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อผมเผลอมองหน้ามันเหรอ ผมเผลอมองหน้ามันเหรอเนี่ยโอ้เวรกรรม อ้าวมันหายไปไหนแล้ว ผมเผลอมองหน้ามันทุกคน ที่ออกจากตรงบริเวณตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ไงไปละ โอ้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 ไอเชี่ยพิษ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 มังกรพิษมังกร ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมต้องกินยาเนี่ยโอ้ยลงล่าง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  เฮ้ยอะไรวะ Ender Dragon มันเท่าไหร่สำหรับผมหรอกนี่ไง เอ้ยนี่ไง เฮ้ยกี่จุดเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้โห กินโอเลี้ยงแอปเปิลเลยสัตว์ กินโอเลี้ยงแอปเปิลเลยสัตว์เอ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย โอ้ย แป๊บนึงนะ โอ้โห ผมเกือบตายบ้า มังกรแม่งเถื่อนเกิน มันบินมาหาผมไหมวะ ยังเนาะโอเค แต่มันบินรอบๆตัวผมเว้ยตอนเนี้ย นี่ไง หมดยังเนี่ย มันหมดหรือยังครับทุกคน อ๋อเหลือที่นี้ ที่ตรงนี้เหลือที่ตรงนี้มา ไปตีคนอื่นไป โอ้ นี่ อยู่ไหนวะ เนี่ยอยู่ตรงนี้จุดของมันอะ ผมหามันก่อนแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมขอตั้งสติแป๊บนึงนะ ขอปรับชั้งเยอะๆก่อน ชั้ง10อะไรเงี้ยโอ้โห จะเจอมันไหมเนี่ยอยู่ไหนวะ อีมังกรมันหายไปไหนของมันวะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นผมยังไม่ได้แก้โอเค ถ้าหากกูถอดไปเดี๋ยวกูไม่ได้ยินเสียง Enderman ไม่แย่ มันเหลือตรงไหนอีกมั่งวะเนี่ย เออลงก่อน มันไม่เคยวนกลับมาหาผมเลย โอ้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  แม่งเอ้ย เออผมตี Ender Pearl ไว้ดีกว่า เตรียม bucket ด้วย โอ้ยโอ้ยกูโดน <laughs> สงสัยสู้กำเพลินเอาวันเนี้ย อุ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้ กูซ่อนก่อนเลยแหมมัน เป็นสู้ยากครับมังกรอ่ะ กูแค่สู้ไม่เก่งแค่นั้นแหละ กูแค่สู้ไม่เก่งแค่นั้นแหละไอ้น้องเอ้ย เอ้ยอันนี้ขี้โกงไอ้สัตว์ขี้โกงไอ้เหี้ยไอ้ขี้โกงไอ้สัตว์ แม่งใช้พิษไอ้สัตว์ขี้โกงเฮ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว ไอ้เชี่ยเอ้ย เออสู้ไม่ได้หรอ โอ้ยไอ้พวกนี้ เอ๊ะอ๋อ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 ออกก่อนไอ้เหี้ยออกก่อนไอ้สัตว์ แม่งเหลี่ยมกูทุกดอกเลยมังกรเวน <laughs> ลงมาดิ มันไม่ยอมลงมา แม่งเหลี่ยมกูทุกดอกยิงไอ้มังกรบ้า มันบินสูงยังวะทุกคนทำไมมันรู้สึกมันบินสูงยัง ผมใช้ golden apple ไปตั้งเยอะ ไม่โดนเหรอวะเออ เออเอาดิ โอ้ เย้จบไหมครับ เออระเบิดเลยเออระเบิดเลยEXP เก็บรัวๆครับเก็บรัวๆเก็บรัวๆ เดี๋ยวใครมันก็ผมเอากลับบ้านไปด้วย <laughs> โอ้ ไม่วัดตรงนี้มันไม่ปลอดภัย ไปไหน โอ้เออตรงนี้ปลอดภัย เดี๋ยวผมต้องเอาไข่มังกรกลับบ้านไปด้วยนะครับ ภาพจริงอะไม่ต้องเอาไข่มังกรกลับบ้านนะ แต่มันต้องใช้นะทุกคนนะ ปุ๊บ Egg Dragon The next generation นะ บ๊ายบาย ลาก่อน ลาก่อนเกมนี้กูจบซีรีส์แล้ว <laughs> กูจบแล้ว อ้าว ผมกดเอา warp แล้ว warp แล้ว โอเค เอาเป็นว่า ตบ Wither ตบ เอาอะไรต่างๆมากมายตบหมดแล้วทุกคน ต่อไป part ต่อไปเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเวลโปเกมอนแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อจะ มาจับเรควาซ่านะทุกคนนะ เพื่อจะมาจับเรควาซ่านะครับเดี๋ยวผมขอไปเล่นสักนอกรอบสัก 3-4 รอบแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยอาชิจิป้ามันนานมากเลยนะคือแบบผมเล่นแบบเพื่อแบบอุ้ย น่าจะนานอ่ะแต่ทำไปทำไมมันไม่นานนะครับเนี่ยโอ้ยผมนี่ ประหยัดเวลาชีวิตตัวเองดีมากเลย เดี๋ยวผมขอเตรียมโปเกมอนที่เอาไว้ต่อกรกับไอ้อีนั่นก่อนนะไอ้เรควาซ่าก่อน งั้นต้องเป็นพลังจิต fairy นะ fairy ผมมีไหมเนี่ย ตอนนี้ผมมีนะ fairy ไอ้นี่ก็พลังจิตเนาะ ผมหา fairy แป๊บนึงนะ คือผมจำได้ว่าผมจับ fairy ไว้นะแต่ว่าไม่รู้ตัวไหน เดี๋ยวผมจะเล่นกินเกียร์ดีเอาดิปโต้ไปเล่นนะเป็นเรควาซ่าแม่งเลย นี่ไงอันนี้ fairy ทุกคน นี่น้อง fairy นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะเอา fairy ไปสู้นะครับ นะเป้าหมายผมวันนี้ สู้กับอันนี้ก็ fairy เลยแต่มันไม่ค่อย stat ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ผมเลยไม่อยากเอามาเล่นนะทุกคนนะไอ้ ร่างนี้ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ปูลินเนี่ย เช็คก่อนว่ามีตัวอะไรที่ผมขาดหายอะไรไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะครับนะไม่น่าจะมีแล้ว อันนี้ก็ ไม่น่าตุยเย่โอเคมา ซึ่งผมขอบอกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมคนสงสัยพี่เอาไข่มังกรมาทำอะไรคือเรควาซ่าเนี่ยมันต้องไปที่ DN อีกรอบนึงแล้วก็ไปทำการวาง เสา ไอ้วางที่แบบ beacon วาง beacon ที่นั่นนะครับซึ่ง ผมอะเตที่ขุดชิวทอสไว้แล้วแต่ที่ขุดตูอยู่ไหนเถอะอันนั้นแหละประเด็น เพราะตูหาไม่เจอเนี่ยไอ้บ้าเอาอยู่นี่ชิวทอสผมอยู่นี่ ที่ขุดชิวทอสแล้วก็ขุด beacon กลับบ้าน นั่นเองครับซึ่งมันมีแค่นั้นแหละนะที่ผมจำได้แล้วก็จะไปอีกที่หนึ่งคือ biome ทรายแดง ซึ่งถามว่า biome ทรายแดงมีอะไรมี fire ต้องใช้ sunstone ในการเสกนะฮะซึ่ง ซึ่งผมมีแล้ว sandstone อะ แปลว่าผมมีเก็บไว้เยอะเลยนะ sandstone อะ ใช่ปะ ใช่จะใช่นะนี่ไง sandstone leaf stone เสกหาอะไรไม่ได้ช่างมัน ต้องการ sandstone Leaf stone เอาไว้วิวัฒนาการโปเกมอนนะทุกคน แต่ตอนนี้ผมมีโปเกมอนวิวัฒนาการใช้หิน leaf stone ไหม ไม่น่าจะมีนะครับโอ้มีอยู่คือตัวนี้ แต่เป็นพืชมืดแต่ผมก็คิดว่าคงจะไม่ได้ใช้ มีตัวไหนที่ต้องใช้ธาตุใช้อะไรอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะ ถ้างั้นนะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่วันนี้ก็นั่งกระทืบบอลนั่งนู่นนี่นู่นนั่นฮะสรุปคือของที่ผมฟาร์มมามันก็สามารถกระทืบ Ender Dragon กับกระทืบ Wither ได้นะครับแต่ผมใช้ Wither ในการใช้ธนูเป็นส่วนใหญ่นะ ผมถนัดใช้ธนูมากกว่าใช้ดาบทุกคนนะไว้เจอใหม่คลิปหน้าคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ผมฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง Evers Time กันด้วยนะครับโอ้โห ทำไปทำมารู้เหมือนเขานั่งเล่น Minecraft ปกติแบบไม่มีโปเกมอนสิงสู่เลยเนี่ย